โอเคครับสลามอะลัยกุมครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมา เล่นน้ำนะครับจะพาทุกคนไปนะครับโอเคครับ ในเมืองไม่มีนะครับแบบนี้ มีตัวทากกัดแล้วครับ Hari ini kita duduk di Jarak Lubuk Tutong dah dengan adik-adik ni, adik-adik. Ini adik-adik main-main air.